แห่ซูมทะเบียนรถป้ายแดงตรีชัยณรงค์หลังถอยมาหมาดหมาดก่อนหวยออกหนึ่งวัน หลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักร้องลูกทุ่ง ตรีชัยณรงค์เจ้าของแชมป์ สิบเจ็ด สมัย จากรายการประกวดร้องเพลงศึกวันดวลเพลงและมีฉายาจิกโกบิ๊กไอสายอารมณ์ และจากการประกวดร้องเพลงทำให้ตรีชัยณรงค์โด่งดังเป็นที่รู้จักและกลายเป็นขวัญใจแม่ยกหลายๆท่าน ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีตรีชัยณรงค์ถอยรถป้ายแดงอีกแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้เพิ่งได้ถอยรถตู้โตโยต้าอัลพาร์ดโดยคราวนี้ได้ถอยรถฟอร์ดไวแทร็ก และทางด้านตรีชัยณรงค์ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่ามารับลูกชายกลับบ้านแล้วนะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาคัมมาคูณกันเด้อลูก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบคุณฟอร์ดและน้องๆทีมงานที่ดูแลธงพี่ตรีเป็นอย่างดี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบคุณน้องตุ้ยน้องชายที่เป็นธุระให้ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าตรีชัยณรงค์ได้ป้ายแดงก่อนหวยออกเพียงหนึ่งวัน ชาวเน็ตพาซูมทะเบียนรถป้ายแดงตรีชัยณรงค์โดยเป็นเลขชอเชอเก้าหนึ่งหนึ่งแปด เอาเป็นว่าคอหวยห้ามพลาดเลยจ้า